สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆค่ะวันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ครูป้อมมีนิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ เด็กๆอยากฟังไหมคะ วันนี้ครูป้อมมีนิทานเรื่องกระตากกระตากเอ๊ะกระตากกระตากเป็นเสียงของใครเสียงของใครเอ่ยเสียงของเจ้าไก่นี่เองนะคะพร้อมที่จะฟังกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยนะคะ กระตากกระตาก กระตาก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 เสียงของเจ้าไก่เจ้าไก่น้อยตัวนี้มันร้องกระตากกระตากแล้วมันก็ออกไปร้องกระตากกระตากข้างนอก ในทุ่งหญ้าต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยกระตากกระตากร้องเสียงดังลั่นเลยเอ๊ะมีเจ้านกน้อยตัวหนึ่งบินเข้ามาใกล้ๆแล้วมันก็อยากมีเสียงเหมือนเจ้าไก่น้อยกระตากกระตากตัวนี้เองเอ๊ะแล้วเจ้า นกน้อยจะร้องอย่างไรดีเด็กๆช่วยกันคิดสิว่านกปกติน้องนกมันร้องยังไง จิ๊บจิ๊บใช่ไหมคะแต่นกตัวนี้มันอยากเลียนเสียงไก่มันจึงร้องว่า จิ๊บตากจิ๊บตาก เพื่อนๆต่างก็หัวเราะชอบใจกันใหญ่เลยทำไมเจ้านกน้อยตัวนี้มันจึงร้องแปลกๆร้องว่าจิ๊บตากจิ๊บตาก และแล้วเจ้าไก่น้อยก็ออกไปเรื่อยๆมันเดินไปเดินไปร้องกระตากกระตากของมันไปเรื่อย และแล้วเจ้าไก่น้อยก็ไปเจอผึ้ง ผึ้งปกติผึ้งร้องยังไงนะผึ้งจะร้องหึงหึงใช่ไหมคะแต่ผึ้งตัวนี้มันสงสัยแล้วมันก็ชอบใจกับเสียงของเจ้าไก่ มันจึงเปลี่ยนเสียงตัวเองเวลาร้องร้องยังไงดีนะหึงหึงตากหึงตาก เพื่อนๆก็หัวเราะชอบใจกันใหญ่เลยทำไมเจ้าผึ้งตัวนี้ถึงร้องเสียงแปลกๆไก่น้อยก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าไม่มีใครเสียงเพราะเหมือนข้าหรอกและแล้วเจ้าไก่น้อยก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยไก่น้อยกระตากกระตากพอไก่น้อยเดินไปเจอทุ่ง มีกบเยอะแยะมากมายเลยเจ้ากบก็ชอบเสียงกระตากกระตากของเจ้าไก่น้อยตัวนี้เจ้ากบจึงอยากเปลี่ยนเสียงตัวเองจริงๆแล้วกบร้องอบอบแต่เจ้ากบตัวนี้ฉันอยากมีเสียงเหมือนไก่จังเลยฉันจึงร้องว่าอบตากอบตาก เพื่อนๆก็หัวเราะชอบใจกันใหญ่เลยว่า เอ๊ะ ทำไมเจ้ากบตัวนี้มันถึงร้องแปลกๆ โอ๊ยทำไมฉันเสียงไม่เพราะเหมือนเจ้าไก่ เจ้าไก่หัวเราะชอบใจแล้วก็เดินหนีไป และแล้วเจ้าไก่เดินมาถึง โอ้โห มีเจ้าเหมียวน้อย เจ้าแมวมีกี่ตัวช่วยนับหน่อยสิ1 2 3มีแมวกี่ตัวคะ3ตัว มีแมว3ตัว แมวร้องยังไงเอ่ยเวลาแมวมันร้อง เมียวเมียวใช่ไหมคะเด็กๆแต่เจ้าแมว3ตัวนี้เขาบอกว่า ฉันอยากมีเสียงเพราะๆเหมือนเจ้าไก่น้อยตัวนี้จังเลยเอ๊ะแล้วเจ้าแมวจะร้องยังไงดีจากที่มันเคยร้องเมียวเมียวมันก็จึงร้อง เมียวตาก เมียวตาก เพื่อนๆหัวเราะชอบใจกันใหญ่ รวมทั้งเจ้าไก่น้อยด้วยเอ๊ะไม่มีใครเสียงเหมือนข้าแล้วและแล้วเจ้าไก่น้อยก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเดินไปจนถึงเล้าของหมู โอ้โห มีเจ้าหมูนอนเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยแต่เจ้าหมูจริงๆแล้วหมูร้องอูดอูดใช่ไหมคะเด็กๆหมู3ตัวนี้เขาก็บอกว่าฉันก็อยากมีเสียงเหมือนไก่บ้างนะ แล้วเจ้าหมู3ตัวนี้จะร้องยังไงดีล่ะ เจ้าหมู3ตัวนี้ก็เลยเปลี่ยนเสียงตัวเองจากอูดอูดกลายเป็นอูดตาก อูดตากเพื่อนๆหัวเราะชอบใจกันใหญ่เลยรวมทั้งเจ้าไก่น้อยเจ้าแมวแล้วก็เจ้านกด้วยไม่มีใครเสียงเหมือนเจ้าไก่สักคนเลย โอ้ยตลกมากเลยอูตากอูตาก และแล้วเจ้าไก่น้อยก็เดินพึมพำพึมพำไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่มีใครเสียงเหมือนข้าได้หรอกเพราะข้าเสียงเพราะกว่าใครไก่น้อยร้องกระตากกระตากเมื่อเดินไปถึง ในทุ่งข้าวเอ๊ะมีเจ้าหนู เจ้าหนูกำลังนอนเล่นกันอยู่แล้วเจ้าหนูก็อยากจะร้องเสียงเหมือนเจ้าไก่เหมือนกันเลย เพื่อนๆก็มองซิว่าเจ้าหนูจะร้องเสียงเหมือนไก่ได้ไหมและแล้วเจ้าหนู ร้องเสียงยังไงนะ ปกติหนูร้องเสียงยังไง จี๊ดจี๊ดแต่ เจ้าหนูตัวนี้มันร้องว่าจี๊ดตากจี๊ดตาก เพื่อนๆหัวเราะกันใหญ่เลยรวมทั้งเจ้าไก่น้อยด้วย ตลกมากเลยจี๊ดตากจี๊ดตากไม่มีใครเสียงเหมือนเจ้าไก่สักตัวเลย และแล้วเจ้าไก่เดินไปเรื่อยๆเดินไปถึง เห็นเจ้าช้างน้อย ช้างน้อยช้างน้อยดูสิว่าเจ้าอ่ะจะร้องเสียงเหมือนไก่ได้ไหมเอ่ย เพื่อนๆก็ท้าเจ้าช้างน้อยกันหมดเลยร้องสิร้องสิโอ้ยฉันจะร้องได้เหรอเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะ และแล้วช้างร้องแป๋นแป๋นเปลี่ยนจากแป๋นแป๋นกลายเป็นแป๋นตากแป๋นตาก เพื่อนๆหัวเราะชอบใจเพราะไม่มีใครเสียงเหมือนไก่เลยสักตัว แป๋นตากแป๋นตาก ตลกมากเลยร้องยังไงแป๋นตากแป๋นตาก และแล้วเพื่อนๆและเจ้าไก่ก็เดินไปเรื่อยๆไก่น้อยกระตากกระตากพอมาเจอเจ้าสุนัขสุนัขกำลังนอนเล่นกันอยู่โอ้เจ้าหมาสามตัวนี้มันนอนเล่นกันอยู่เพื่อนๆไหนลองไปท้ามันสิว่ามันจะร้องเสียงเหมือนเจ้าไก่น้อยได้ไหม และแล้ว ไก่น้อยก็เดินเข้าไปหาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไปท้าทายกับเจ้าหมาน้อยสามตัวนี้ว่าเจ้าลองเลียนเสียงเหมือนข้าสิเจ้าจะทำได้ไหม ฮะ ร้องยังไงล่ะปกติข้าจะร้องหุ่งหุ่ง หุ่งหุ่ง ไหนลองทำเสียงเหมือนข้าข้าร้องว่ากระตากกระตาก อ๋องั้นเดี๋ยวข้าลองร้องใหม่นะกันเนอะ หุ่งอากหุ่งตากเอ้ยไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนหุ่งตากหุ่งตาก เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจกันใหญ่เลยเพราะว่าไม่มีใครเสียงเหมือนเจ้าไก่น้อยเลยสักตัว ว้าไม่มีใครเหมือนเลย ไก่น้อยเดินไปเรื่อยๆร้องกระตากกระตากไป และไก่น้อยแล้วเพื่อนๆก็ไปเจอฝูงลิงอยู่บนต้นไม้แล้วเพื่อนๆก็ลองถามสิว่าเจ้าลิงน้อยเจ้าจะเลียนแบบเสียงของเจ้าไก่น้อยได้ไหม เอ๊ะเลียนเสียงยังไงล่ะไก่เขาร้องกระตากกระตากและเจ้าล่ะร้องยังไง พวกข้านะพวกข้าร้องเจี๊ยกเจี๊ยกลองเลียนเสียงของเจ้าไก่สิ และแล้วเจ้าลิงทั้งสามตัวก็ร้องขึ้นมาเจี๊ยกตากเจี๊ยกตากโอ้ยเสียงประหลาดมากเลยมันเสียงมันไม่เหมือนไก่เลยมันร้องยังไงนะเจี๊ยกตากเจี๊ยกตากโอ้ยโอ้ยเพื่อนๆต่างก็หัวเราะชอบใจกันใหญ่เลยเพราะว่าไม่มีใครเลียนเสียงเจ้าไก่ได้เลยสักตัว และแล้ว ไก่น้อยกระตากกระตากเพื่อนๆทุกตัวอยากจะเลียนเสียงเหมือนเจ้าไก่แต่มีใครเหมือนไหมคะเด็กๆไม่มีใครเสียงเหมือนไก่เลยสักตัวไก่น้อยหัวเราะชอบใจเพราะไม่มีใครเลียนเสียงฉันได้เลยอ๋อ กระตากกระตากไม่เหมือนกันเลยเสียงของข้าไพเราะกว่าใครเพื่อนเลยกระตากกระตาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ายังไงคะเด็กๆการที่เราจะไปเลียนแบบคนอื่นเขา มันดีไหมคะมันจะเหมือนกับคนอื่นไหม ไม่เหมือนเลยเราต้องเป็นตัวของตัวเองนะคะเชื่อมั่นตัวเองเหมือนเวลาที่ครูป้อมสอนว่านักเรียนขาเวลานักเรียนทำงานเราจะไม่ไปมองเพื่อน เพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าเรากับเพื่อนใครเก่งกว่ากันดังนั้นเวลาเราทำงานทุกอย่างเราไม่ต้องไปเลียนแบบใครเขาเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราเก่งกว่าใครเขานะคะวันนี้นิทานเรื่องกระตากกระตากสนุกไหมคะเด็กๆสนุกนะคะถ้า วันหลังครูป้อมจะเอานิทานเรื่องอื่นมาเล่าให้ฟังใหม่ดีไหมดีนะคะเดี๋ยววันนี้เราพบกันแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายพี่ไก่น้อยก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ